ความเป็นใหญ่ก็บอกเลยว่า ต้องระวังด้วยนะฮะ ไอ้พวกนี้มันจะ เอาเปรียบกับเราได้ แต่ว่าเราผมกาก แต่ว่าบางครั้งเราจะกากนะครับสำหรับ World of Tanks ครับผม
ไปกันเลย
แต่ว่าเราต้องอยู่เป็นกลุ่มด้วยครับผม เพราะว่า ถ้าเราลุยเดี่ยวเนี่ยมันคงไม่ได้นะฮะ แต่ต้อง อย่าหัวร้อนนะฮะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า กระสุนบางครั้งที่เรายิงเนี่ย มันจะยิงไม่เข้านะฮะ คือ มันไม่เน้นทำลายทุกคันนะครับ นู่นนู่น นู่น ช่วยสีแดง อย่าให้ตัวเราเนี่ยเป็นจุดสำคัญของพวกมันเลยโอ้ เอาแล้วครับ เดือดกันแล้วผม เฮ้ย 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 ถ้าเรา ที่จริง อันนี้มันดูแบบเคลื่อนช้ามากนะ แต่มันดูขึ้นยาก ถัง เพื่อนเราไปแล้วไปสู่สุคติละ ยิงดิ เรียบร้อยหนึ่ง อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง เฮ้ย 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 ดูดิ ดูดิ
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย
โอ้โจทย์ไม่เข้าครับ มีกระสุนเฉียดด้วยนะครับ
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
ล้อเสียหายครับ เฮ้ย เฮ้ย พอรอรีโหลดครับผม ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่ากดรัว
ข้าศึกถูกยิง
พังสิ เรียบร้อย <laughs> ยิงทิ้งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะผม มันขึ้นยากอะว่าไหม ผมรู้แล้วว่ารถถัง ตรงนี้นี่เอง นี่นี่นี่ นี่
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
อุ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกัน
เข้าเป้าแล้ว
มองผมว่ะ โอเคตายแล้ว อะไร โอเคหมดแล้วผม <sighs> เสร็จครับ โอเคครับยกที่2ผม คือรถถังเนี่ยมันไม่ได้เน้นทำลายทุกคันนะครับ ผมขอบอกก่อนนะฮะ
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
มันต้องอยู่เป็นกลุ่มนะ แต่เราก็อยู่เป็นกลุ่มเราก็จะไปทางนี้ แต่ถ้าว่า มันอันตรายนะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่ามันอันตรายครับผม ต้นไม้ เฮ้ย เราใช้เป็นที่กำบังได้นะ โน่น ต้นไม้โดน เฮ้ย กำบัง มันมีครับผม
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
ไม่เข้า โอเคมันไปแล้ว
รถถังข้าศึกหมดสภาพจากการรบ
เรียบร้อยครับ เฮ้ย โอเคมันไปแล้ว จากไหนอะอุ้ย ไหนวะ เอ้า เดี๋ยวก่อน ไม่ยิงมาจากไหนอะ เดี๋ยวก่อน ผมระแวงละ เฮ้ย ยิงมาจากไหนอะ
นัดนั้นเข้าเต็ม
โอเคตีตะขาบพังครับ ยิงไป
ยิงได้เยี่ยมมาก
อู้โดน อ้าว เงือบเลย เราก็พังแล้วบอกเลยว่าลุยได้
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
พังแน่ไอ้หนู พังไหม โอเคมันไปแล้วไปทางนู้นนะ คันอยู่ไหนอ๋ออีกคันอยู่นู่นนะครับ แต่ว่า เรามันต้อง เดินไปครับผมแต่ต้องระวัง จะเห็นเราได้เห็นเราได
รถถัง้ข้าศึกเสียหายแล้ว
ไม่เห็นเหรอ อ้าวไม่เห็นไม่เห็นเฮ้ยมันอาจจะเห็นหันเห็นหรอเห็นหรอไม่เห็นหรอก
เรายิงเข้าเต็ ม ข้าศึกถูกทำลาย หาเป้าหมายให้เราด้วย
อย่าแกล้งเราเลย นี่เรือประจันบานนะผม เฮ้ยเบรก ปึ๊บ โอ้โดนไม่เข้า โอเคมันไปแล้ว ชนะครับ โอเคครับสนามที่3ครับผม สนามที่3ก็ดูหนาวไว้เลยนะครับว่า แต่ในแมปเนี่ยมันหนาวเฉยนะครับ
เดินหน้า
แต่ถ้าเป็นจริงๆก็ร้อนนะครับแต่ว่า จะไปทางนู้นนะ ถ้าเราอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีเลยครับผม เต็มไปด้วยอุดมสมบูรณ์ <laughs> ไม่ใช่ครับผมขอโทษครับขอโทษ เรามีโอกาสแค่ชีวิตเดียวนะครับ ถ้าต่อไปนี่คงไม่น่าจะรอดนะครับ ถังก็ เดี๋ยวจอมมัน สะดุดวะ <laughs> อ้าวรถถังมาครับ เฮ้ย เพื่อนรอด้วยดิ อะไรอย่าลุยเดี่ยวผมก็บอกไปแล้วนะว่าเราอาจจะโดนลูกหลงได้นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดัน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  <laughs> ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น โอเค รถถังมันอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ละรุ่น ก็มีระดับโหเพื่อนไปแล้วครับผม มันจะมีทั้งหมด4ระดับ ระดับแรกก็คือเบา ระดับ2กลาง ระดับ3หนัก ระดับ4เนี่ยเป็นแบบที่คาดนะครับ เอ๊ะนับโหลมเบาเนี่ย <laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันที่คาดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับผม ผมขอไม่พูดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันรายละเอียดเนี่ยมันจะเยอะนะครับ คือเวลาผมก็ต้องดูด้วย
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
ไม่เป็นไรผมเอาคืนก็ได
เรายิงเขาเต็
้
มๆข้าศึกถูกยิง
โอ้ คุณพระช่วย มีแขกไม่ได้รับเชิญ เดี๋ยวผมต้อง เฮ้ยนัดเดียว ดู
รถถังข้าศึกพังแล้ว
ดูไอ้หนูเอาก่อน
ข้าศึกถูกยิง
แล้วผม เฮ้ยช่วยหน่อย
ยิงได้เยี่ยมมาก
แอบ พังซิ เสร็จครับ เฮ้ยทางนี้ ใครวะนี่อ๋อนี่
ข้าศึกยิงโดนรางบรรจุกระสุน
เอ้า ล้อพังครับล้อพัง
ตีนตะขาบใช้การไม่ได้
ไม่โดน
เสร็จกันรีบหนีเร็ว
โอ้ย ไปแล้ว เอา ดูสิ เอาชน <laughs> เฮ้ยรถถังคันนี้โหดนะ โดนลุม ถังลุมแล้วไอ้หนู ลาก่อนเพื่อน ไปสู่สุคติอะ เอาตายตายตาย ตายนัดเดียวตาย ไปแล้ว อันธพาลมากนะว่าไหม <laughs> มาดูคู่ที่4กันหน่อยนะครับ งานนี้ก็ คงจะแผ่วไม่หยุดนะครับ
เดินหน้า
คือเราก็ต้องใช้ตัวเร่งด้วยนะฮะเราก็ต้องใช้ตัวเร่งนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าเราชนะหรือแพ้เนี่ยมันก็ รางวัลที่ได้เยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมขอเน้นมุ่งที่ชนะแล้วกันนะครับ เพราะว่ารางวัลมันเยอะดีมากนะฮะ คือถ้าอยากใช้ก็ใช้ไปนะครับส่วนที่ใครไม่อยากใช้ก็เก็บไว้ฮะ ไว้ใช้โอกาสอื่นนะผม แต่ผมใช้หมดแหละนะไม่ต้องไปสนครับผม เจอโจทย์แล้ว เฮ้ยล็อกเป้า ไม่เข้าไม่เข้า
กระสุนเด้งออก
ตึมโอ้เข้าครับเข้าครับ
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
ปึ้มเจาะไม่เข้า <laughs> เข้าแน่เดียวนะครับ
ยิงไม่เข้า
พังดิ พัง ตายแน่หนู เฮ้ยแกยิงใส่ฉันเหรอ
คนยิงไม่รอด ข้าศึกถูกทำลาย
เรียบร้อย เป้าเป้าเป้าเสร็จครับ เดี๋ยวมันยิงมาจากไหนอะเอ้า
รางบรรจุกระสุนถูกยิง ยังดีที่มันไม่ระเบิด
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทุกคน ผมเริ่ม งงเลยนะว่า มันยิงมาจากไกลเหรอ ยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่า โอเค ถอยหลังถอยหลังเฮ้ย มันไม่ถอยหลัง
เข้าเป้าแล้ว
เสร็จครับเสร็จครับ โอ้คุณผู้ชมครับ ผมว่า ถึงแม้ว่าผมเล่นสายฟรีแล้วมันกากด้วย แต่ที่ยากที่มุ่งเน้นก็คือ อัปเกรดฮะก็วิจัยครับผม ถ้าเป็นในเกมเขาเรียกว่าวิจัยหรือ ถ้าเราเรียกติดปากว่าอัปเกรดนั่นเองนะครับให้มันแข็งแกร่งแล้วก็การต่อสู้เนี่ยให้มันเหมาะสมมากขึ้นนะครับ
รีบหนีเร็วรถถังกำลังจะระเบิด
ผมยังไม่พูดเลย อ้าว วอนแล้ววอนแล้ว โอน ไอ้นี่ก็รัวข้อความจังเลย แต่ว่ารถถังบางคันนี่ที่ผมจะพูดเนี่ยนะก็คือ ป้อมปืนเนี่ยแทบจะไม่หมุน <laughs> มันเป็นอะไรที่เรียกว่าลำบากครับ โอเคมันไปแล้ว ชนะครับผม อ่ะ จบ <laughs> ยังไม่จบดิ โอเคขอยกสุดท้ายนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะถ่ายได้ไม่เกิน 20 นาทีนะครับ ก็ เอาให้มันพอๆความจำที่ผมอัดไว้นะก็
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
คือ ลงไว้ดูเล่นๆนะครับก็ไม่ได้หาผลกำไรอะไรเลยนะครับ ผมสาบานนะครับ ต้องระวังด้วยนะเพราะว่า มันดูแล้ว อะไรของเอง ยิงมั่วเฉยเลย โอ้คุณพระคุณเจ้าผมเจอ หัว แต่ไม่ใช่หัวแต่เป็นเพื่อนตามมาอีกครับ
เรายิงเขาเต็ม
เพื่อนหรอ
ข้าศึกถูกยิง
เพื่อนไหลล้อไหลล้อ
เรายิงเขาเต็ม
แอะ เดี๋ยวใครยิงกู โอเคมันไปแล้ว มีโหลดมานะว่าไหม ปึ๊บ อุ้ยพลาดเป้าพลาดเป้า พลาดเป้าครับ โอเค มันแรงเกินไปครับผม ใจเย็นๆใจเย็นๆครับผมทีละขั้นทีละขั้น
เราแค่สะกิดมันเอง
อุ้ยรถถังก็บางอีก รอ reload รอ เฮ้ย โอเค
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย
ข้าว ต้องไกลกว่านี้โอ้โหมารัวเลย <laughs> มันรัวอู้
กระสุนเด้งออก ยิงไม่เข้า รถถังถูกทำลายแล้ว
<laughs> ไม่เหลือเลยครับผม นอกจากมือ <laughs> เอา <laughs> ตายแล้วลูกอ้าวอ้าว ไอ้หนู อ้าวอ้าวตายตายตาย เจ็บหนักเลยดิ <laughs> โอ้โห เต็มเต็มเลยครับผม <laughs> ไม่น่าทำไมมันยิงรัวขนาดนั้น เฮ้ยปืนมันแรงเกินไปหรือเปล่า ว่าไหม <laughs> มันดูเหรอมันแรงแรงมันดูโหดร้ายเกินไปไหม ฮะ ว่าไหม โอเค เออ ตาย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  โอเคครับผมว่า คลิปนี้ก็จบแล้วกันเนาะ ขอรับรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับเพิ่มเติมเดี๋ยวเผื่อดูต่อนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปก็ ดูแบบ2ตอนต่อวัน ลงเวลาไหนก็ได้ครับก็แล้วแต่ผมก็ผมอารมณ์อยู่ที่ขึ้นสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั่นเองครับโอเคครับจบครับผม